สวัสดีครับ ผมทาคุซาซาจิมะ Chief Designer จาก Isuzu Motors ประเทศญี่ปุ่น เป็นเรื่องที่ท้าทายในการยกระดับรถที่ได้รับความนิยมในตลาดเมืองไทย อย่าง Isuzu mu X ให้เป็น Best in Class of PPV นี่เป็นโจทย์สำคัญในการทำงานครั้งนี้ โดยทีมวิศวกรผู้ออกแบบได้นำแนวคิดการออกแบบภายนอก Bold and Dynamic มาเป็นคอนเซปต์ในการพัฒนาครั้งนี้ เพื่อให้ Isuzu mu X ใหม่ มีรูปลักษณ์โดดเด่น ปราดเปรียว ล้ำสมัย โดยยังคงสมรรถนะสูงตามหลักอากาศพลศาสตร์ สะท้อนภาพลักษณ์รถยนต์สปอร์ตพรีเมียมสมรรถนะสูงในทุกมุมมอง ทีมวิศวกรมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอสีเทา opaque ใหม่ Eiger Grey ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Bridge Pavilion ประเทศสเปน ผสมผสานความสง่างามน่าเกรงขามของ Eiger Mountain ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อให้ Isuzu mu X ใหม่มีความโดดเด่น นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญในการออกแบบภายใน พิถีพิถันทุกรายละเอียดภายใต้คอนเซปต์ Bold and Refined ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Horse Saddle ที่บ่งบอกถึงรสนิยมชั้นสูง เพื่อมอบประสบการณ์การเดินทาง และสุนทรียภาพการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบ และเพื่อตอกย้ำความมุ่งมั่นที่จะให้ Isuzu mu X ใหม่เป็น Best in Class ของรถ PPV ทีมวิศวกรจึงยกระดับรถรุ่นนี้ให้มีอารมณ์สปอร์ต และเอกลักษณ์ความโดดเด่นให้สุดไปอีกขั้นด้วยรุ่น RS โดยการใช้สี Lime Green เป็นองค์ประกอบในการออกแบบตั้งแต่โลโก้ RS รวมถึงจุดต่างๆ ภายนอก และบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ผมมั่นใจเป็นอย่างมากว่า Isuzu mu X ใหม่ โดยเฉพาะรุ่น RS นี้จะเป็นรุ่นที่มีเอกลักษณ์ความสปอร์ตที่โดดเด่นที่สุดในตลาด รวมถึงเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง สมกับแรงบันดาลใจที่ว่า The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่าได้อย่างแน่นอน
ISUZU MU-X The Next Peak。